วปลูก พญาไร้ใบทรงกระถางทรงสูงแบบนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะ สวยงามฮะสวยงาม เนี่ย สุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กฮะ ใช้ไอเดียในการผลิตผลงานนะกับไม้ที่เรามีอยู่ ทำให้เรามีความสุข สมองก็จะได้พัฒนาไปเรื่อยๆ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โหนี่ต้นพญาไร้ใบของน้าเล็กฮะก็เป็นพญาไร้ใบเขากวางนะ สวยงามเลยฮะอันนี้น้าเล็กชำไว้ประมาณสัก3 เดือนกว่าๆนะ ก็แค่ตัดกิ่งมาชำไว้เฉยๆเนี่ย อุปกรณ์เราก็ซึ้งนึ่งข้าวนี่แหละฮะนะ ซึ้งนึ่ง ทำอาหารนี่แหละ ที่เขาเลิกใช้ก็มาเป็นที่ชำนะมีรูๆก็เสียบลงไปก็ติดแล้วฮะนะเดี๋ยววันนี้จะจัดการ ย้ายสักหน่อย ย้ายลงกระถางใหม่คือต้นแม่ของ พญาไร้ใบที่น้าเล็ก ชำนะ เนี่ยก็ตัดกิ่งเอากิ่งแก่ๆที่อยู่ด้านล่างนะไปชำไว้เสียบไว้ นะเขาก็เกิดฮะก็ถือว่าเป็นไม้ที่เกิดง่ายฮะ เป็นไม้ตระกูลยูโฟเบีย ปลูกใส่กระถางก็สวยนะ น้าเล็กก็จัดการ ชำไว้ทีนี้มันติดดีน้าเล็กก็จะเปลี่ยนเป็น ใส่กระถางใหม่นะ ที่มีความสวยงามแตกต่างไปจาก เดิมๆนะจากแบบนี้นะเนี่ยที่แบบนี้ที่น้าเล็ก ชำไว้ในถังขยะเนี่ย เดี๋ยวไปดูว่าแบบใหม่จะเป็นยังไงนะ สวัสดีครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีฮะ ที่เราจะ ย้ายไม้ของเราลงกระถางเพื่อให้เกิดความสวยงามนะ น้าเล็กจะปลูกใส่กระถางให้ทรงสูงแล้วก็ให้นี้มันเป็นพุ่ม เดี๋ยวคอยตัดแต่งให้มันเป็นพุ่ม แต่ต้องใช้เวลานะ ก็ตามไอเดียของเรานะอยากจะให้มันเป็นยังไงเราก็ต้องทดลองทำนะเนี่ย เรามีไม้อยู่กับมือมีอุปกรณ์อยู่กับมือมีวัสดุวัตถุดิบอยู่กับมือ อยากทำอะไรทำ ไม่ต้องไปรอนะ แล้วเราค่อยพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆว่ามันจะสวยงามยังไง เดี๋ยวไปดูกันฮะว่าน้าเล็กจะทำยังไง นี่ครับคืออุปกรณ์ของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้ เป็น กระถางทรงสูง ครับก็ได้เลิกแล้ว จัดการนี่ จะลองถอนดูว่า เนี่ยน้าเล็กถอนออกมาเฉยๆนะพอ เราเสียบไป ก็คงอาจจะรากขาดบ้างไม่เป็นไรครับ โอ้โห รากแน่นมากเลย แสดงว่า รากเขาเดินได้ดีมากๆ โอ้โหเนี่ย รากเขาแบบเยอะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกใส่นี่เลย ถอนออกมาก็ มียาง นะเราก็ต้องระวังเรื่องยางเขาด้วย ดูกระถางที่เราจะใส่กันนี่ก็เป็นกระถางแบบนี้ เนี่ย นั่นแล้วก็เติมปุ๋ยลงไปเป็นปุ๋ยออสโมโคสนะแล้วก็ในก็เป็นดิน ดินผสมพวกกาบมะพร้าวสับก็ได้นะอันนี้น้าเล็กใช้ดินเก่านะไม่ได้อะไรมากมาย คิดว่าเขาคงทนได้ เติมปุ๋ยไปแค่นั้นเอง เอาย้ายลงมา เยอะแล้วนะหมดแล้วเราก็ เห็นไหมฮะ เราก็จะเติมดินให้เต็มนะ ให้ดินกลบรากของเขา เดี๋ยวน้าเล็กจัดการ ก็ปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำกันหน่อยนะก็ใส่ปุ๋ยเนี่ย เรียบร้อย รดน้ำกัน แล้วเราก็จะเอาไปไว้ในที่ร่มรำไรก่อนฮะให้เขาฟื้นตัวก่อน เนี่ยฮะ เป็นไงฮะสวยงามไหม การปลูกไม้พวกนี้ไม้ตระกูลพวกมียางเนี่ย ก็ต้องระวังกันนิดหนึ่งนะ เพราะบางคนผิวบางผิวแพ้ง่ายเนี่ย อาจจะโดน ยางของเขาเนี่ยซึ่งมีพิษนะไประคายเคืองต่อผิวหนังนะ เพราะฉะนั้นควรใส่ถุงมือ นะแต่น้าเล็กไม่ได้ใส่นะ ก็แนะนำไว้ก่อน แล้วระวังอย่าให้เข้าตาเด็ดขาด ถ้าเข้าตาเนี่ยต้องรีบล้างออกโดยเร็วแล้วก็ไปพบแพทย์นะฮะ ถ้าปล่อยไว้อาจจะถึงตาบอดได้นะฮะ นี่เป็นไงฮะสวยงามไหม ดู เนี่ยมันยังไม่ จัดทรงนะก็เดี๋ยวก็ต่อไปมันก็จะ มีทรงมีอะไรของมันเองหรือไม่นะเล็กก็คอยจัดแต่งให้เกิดความสวยงาม นี่ฮะพญาไร้ใบฮะ มีแต่กิ่งไม่มีใบสวยงามเหมือนกันนะ นี่แหละความสุขของน้าเล็กฮะสุขใจอยู่ในสวนว่างๆก็ ทำฮะ มันทำให้จิตใจเราเนี่ยผ่อนคลายนะ สมองมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะมีไอเดียบรรเจิดขึ้นเรื่อยๆ สมองจะได้ไม่ฝ่อฮะนะโรคความจำเสื่อมก็จะได้ ลดลงนะ เนี่ยฮะพยายามใช้สมองให้มาก นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็การปลูกพญาไร้ใบของน้าเล็กก็เก็บมาฝากกันนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชอบต้นไม้รักต้นไม้เหมือนน้าเล็กครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ